สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกล่าสุดกันดีกว่านะครับผมก็นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลแล้วครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก มิถุนายนนะครับผมมีเตะกันอยู่ทั้งหมด ห้า คู่ครับ ก็เริ่มกันที่คู่แรกเลยฮะ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับ แพ้การท่าเรือคาบ้านไปครับ หนึ่งประตูต่อสี่ครับ สุพรรณ สุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ ก็แพ้ให้กับ True Bangkok United ไปครับ หนึ่งประตูต่อสอง สุโขทัยครับ แพ้ให้กับทางชลบุรี เอฟ ซี ไปครับ หนึ่งประตูต่อสอง เหมือนกันนะฮะ โปลิศเทโรครับ เปิดบ้านเสมอกับทางเชียงรายยูไนเต็ดไปครับ หนึ่งประตูหนึ่งครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผม แพ้ให้กับทางชัยนาทฮอร์นบิลครับ คาบ้านเลยครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนนะครับ ตอนนี้ครับจ่าฝูงเปลี่ยนมือแล้วนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งก็เป็นทางแบงคอกยูไนเต็ดครับ สิบเก้า นัดเก็บไป สี่สิบห้า แต้มครับ บุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ตกมาอยู่ที่สองครับ มีอยู่ สี่สิบสี่ แต้ม การท่าเรือครับ อยู่ที่สามครับ มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้ม แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดครับ อยู่ที่สี่ มีอยู่ สามสิบสาม แต้มครับ แต่ว่าเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดนะฮะ เรามาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ มาดูห้าอันดับสุดท้ายเลยดีกว่าครับผม อันดับ สิบสี่ ครับ พัทยายูไนเต็ดครับ ยี่สิบสาม แต้มครับ อันดับ สิบห้า บี จี ครับ ยี่สิบ แต้ม อันดับที่ สิบหก ราชนาวีครับ สิบสาม แต้มครับ อันดับที่ สิบเจ็ด ครับ อุบล ยู เอ็ม ที ครับ มีอยู่ สิบ แต้มครับ แล้วก็อันดับบ๊วยครับผม แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลครับ มีอยู่ ห้า คะแนนนะฮะ ส่วนดาวซัลโวไทยลีกล่าสุดครับ ยังคงเป็นดิโอโก้หลุยส์ซานโต้ครับ จากบุรีรัมย์ สิบเจ็ด ประตูด้วยกันนะฮะ เรามาปิดท้ายด้วยโปรแกรมไทยลีกนัดที่ สิบเก้า ครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับผมก็ยังเหลืออีก สี่ คู่ครับ พัทยายูไนเต็ดครับ จะเจอกับทางประจวบ เอฟ ซี ครับ อุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด จะเจอกับทางนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี บางกอกกล๊าสครับ จะพบกับทางราชนาวีครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมืองทองยูไนเต็ดครับ ผมจะพบกับทีมบ๊วยครับ Air Force Central เอฟ ซี นะครับผม นั่นแหละครับ ก็เป็นอีก สี่ คู่ที่เหลือของไทยลีกครับ ในสัปดาห์นี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตกันใหม่ครับ ในช่วงประมาณดึกๆของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับผม และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับผม ในคลิปหน้า สวัสดีครับ